ข้าวก่อนจ้าพี่น้องนะคะ ค้างหม้อข้าวก่อน ค้างหม้อข้าวล้างถ้วยนะคะ จวดคาเดียวเนาะจ้า พ่อใหญ่แล้วมาเฮ็ดกับข้าวไว้เมื่อคืนนี่ โอ้ย สิมาให้ได้มาล้างอยู่ ล้างก่อน นึ่งข้าวว่าจะเอาะเห็ด ว่าสิเอาะเห็ดหอมกินข้าวนะคะ ข้าวเหนียวมาไว้เมื่อคืนนี่ จวด โอ้ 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 อย่านะ อย่านะ อย่าร่วงนะ นี่ ข้าวเหนียวอ่อน ข้าวอ่อนดีดี เหนียวจนติดมือน้องโบกินข้าวเมื่อวาน ข้าวเหนียวใหม่เนาะ มันก็อยากติดมือธรรมดา เรียบร้อยนะคะ นี่ หม้อข้าวเป่าไฟเฮา พี่น้องเอ้ย แก๊สแป๊บหนึ่ง แก๊สคือส่งสิเบิดเด้อพี่น้องเด้อ ส่งสิเบิด แก๊สก็ได้ เบิดบ่เบิดก็นึ่งข้าวสุกซะก่อนเด้อ จั่งเบิด เพราะเมื่อวานนี่สาวเดือนจับแก๊สแล้วมันส่งเบาๆ ไหม ส่งเบาๆ พ่อใหญ่แล้วมาเฮ็ดอันนี้ไว้ โอ้ย ล้างก่อน ล้างก่อน จวดคาเดียว แม่บ้านยามสายๆ แป๊บนึง เราเฮ็ดอันหยังบุนี่ มีข้าวโพด มีถั่ว มีหยัง เราเฮ็ดผัด อาหารฝรั่งเพิ่นน่ะ ผัดแล้วไปให้สาวเดือนซิมก็แซ่บอยู่ เราเฮ็ดแซ่บอยู่พี่น้อง กินกับข้าวสวย ร้อนๆ เพิ่นว่า ข้าวสวยร้อนๆ เพิ่นว่า ก็แซ่บกันยัง ฝนตกรินรินหอม รินรินเอ่ยฝน จากบ้านนา มาดน สุกเด้อข้าวอย่าบอกว่าแก๊สเบิดเด้อเนาะพี่น้องงานเข้าได้นี่ คำว่าแก๊สเบิดละงานเข้าโลด เสียงลุยน้อย เสียงสาวน้อย เอ้าอันนี้ตัน ท่อน้ำบไหลเลยนะ เศษอาหาร ล้างถ้วยล้างชามกับสิมา ล้างเห็ดแกงค่ะล่ะพี่น้อง เอาะเห็ด โอ้คาบมันหลายแท้นี่ คาบมันเต็มเลย นอนตื่นแล้วคือทรงสีง่วงเนาะ เป็นแนวเถอะเนาะ ตื่นแล้วอย่า หาว่านอนอยู่ ทรงอยากนอนอีกบ่ ล้างเห็ดแกงมาให้เฮาพี่น้อง เห็ดหอม เอ้อเห็ดหอมใส่น้ำปลาร้า กินข้าวแซ่บๆ เห็ดหอม ซื้อมาเมื่อวานไปห้าง ดอกงามงาม เอาะกินแซ่บๆ เนาะ กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆ ก็แซ่บเห็ดนะคะ เอาะกิน ใส่น้ำปลารงปลาร้า มีดอยู่ไสเนาะจ้า มีดไม่เห็นมีดเลย ไปเอามีดก่อนนะคะ พริก ผงนัว น้ำปลา มีด เดี๋ยวเราสิใส่หม้อเลยนะคะ หอมขนาดเลยจ้ะ ผ่าครึ่งไปเลย โอ้ ดอกงามๆ พี่น้อง ดอกอ่อนๆ เลย อ่อนๆ เลยจ้ะ เวลากินนี่สิกรุบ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 ดี กรุบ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  โอ้ สุดยอดเลยดอกนี่ โอ้ ใหญ่แฮง อย่างใหญ่เลย อย่างงามเลย เห็ดหอมงวดนี้ แต่ว่าบ่เห็นเห็ดแชมปิญองนะ พี่น้อง ไม่เห็นเห็ดแชมปิญองไปงวดนี้ ไม่เห็นเห็ดแชมปิญองเลย เลยบ่ได้ซื้อซ้ำ ได้เห็ดนางฟ้ามาแทน เห็ดแชมปิญอง เป็นบางโอกาสนะ ถ้ามีก็มี บ่มีก็คือบ่มี เป็นแบบนั้น เอาะเบิดเลยว่ะเถาะ อันนี้ก็ใส่ได้ หรือว่าสิแข็งบ่แข็ง ไม่แข็งก็ใส่ไปเลยจ้า แบบน้ำนัวออกมาเองนะจ๊ะเด้อ เห็ดอันหอมให้ น้ำนัวออกมาเอง บ่ต้องอันนั้นยาก บ่ต้องใส่น้ำหลาย น้ำเห็ดมันก็ออกมา โอ้ นัว แซ่บ หอมดีมากเลย โอ้ย ดอกงามแฮง ตะปุตะปิอยู่พี่น้องเอ้ย ล้างอีกหนึ่งน้ำ เฮาสิบ่ตำพริกใส่ เฮาสิบ่ตำพริกใส่ สาวเดือนสิใส่เป็นพริกโหล เว้าง่ายๆ ก็คือเอาะเอานั่นแหละทุกคน เว้าง่ายๆ คือเอาะเอา เอาะเห็ดใส่น้ำปลาร้า เฮาสิใส่พริกลงไปเลยนะคะ ล้างพริกก่อนทุกคน พริกเขียว พริกเขียวทุกคน ใส่เป็นพริกโหลลงไปเลย เอาะบ่โดนพี่น้อง นะคะ ใส่ลงไปจ้า ใส่ไปหลายๆ เพราะพริกนี่บ่ค่อยเผ็ดปานใดเนาะ ดอกมากพริกอ่อน นี่นะคะ แล้วเราจะเติมน้ำนะคะทุกคน จักหน่อยนึง เติมน้อยนึงก็พอ เพราะน้ำเห็ดสิออก สิเอาพออเจาะ เอาพออเจาะไอเจ๊ะนะคะทุกคน โอ้ ข้าวสุกแล้วบ่จ้า ขึ้นอายละข้าวเฮา พี่น้อง นี่เห็นบ่ ขึ้นอายเลย สิสุกแล้ว เอาไว้สาวเดือนลาพี่ลาน้องไปในคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆ รับชมคลิปจ้า